อันเพิ่นเปิดตาไว้ค่ะพี่ไลลาเพิ่นว่าสิไปอาบน้ำค่ะพี่ไลลาไปจอบเด้อน้องหมวยลงคลิปสตอน่าทานมากเลยค่ะมันว่าอืมแม่นบ่ค่ะเป็นตาแซ่บค่ะทางบัวค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะนะคะพี่รัตดาวันนะคะอ่าส่งพลังคูณค่ะอู้มันพลังบวกส่งพลังคูณเลยนะคะพี่สายนะคะอ่าสวัสดีค่ะพี่ฟาร์มหน้าบ้านนะคะอ่าพี่กิ้งของพี่กิ้งกับของใหญ่ค่ะของใหญ่แล้วจะมือเขาเหตุผลที่ไล่โดนก็คือนี่แหละค่ะก็คือบ่ฮู้ว่าเขาสิผ่านคือบ่ผ่านนะคะถ้าเราไม่ไลฟ์เลยนะคะเวลา <coughs> อันก็สวัสดีกับใครเนาะเมื่อกี้นะคะน่าจะเป็นอันจักเราไปกดติดตามผู้ใดเนี่ยมาจากไหนเนี่ยคุณครูบินกันได้หัวเราอยู่เมื่อไหร่ไปถามนี่บ่เห็นจ้าเห็นแต่เราลงคลิปค่ะอยู่อยู่อยู่แถวในขอนแก่นเนาะค่ะอ่าบ่เป็นหยังเด้อค่ะบ่เป็นหยังเอาที่สะดวกค่ะสะดวกค่อยมานะคะคุณครูบินบ่เป็นหยังกันนะคะพี่ไพลินสวัสดีอีกรอบค่ะ <laughs> พี่ไพลินบอกว่าแสดงว่าทำกับข้าวแน่นอนนะคะอ่าป้าอันก็อ่าส่งสูตรยานะคะเพิ่นว่ายาไล่ยุงเนาะนะคะอ่าพี่ฟาร์มหน้าบ้านพี่กิ่งก็สวัสดีกับคุณยายทุมนะคะพี่ทินก็สวัสดีนะไล่สองทุ่มค่ะสองทุ่มนี่เพื่อนไล่หลายหลายเลยค่ะอ่าก็จะมีหลายห้องประมาณสามสี่ห้องนะคะสายเนี่ยจักหน่อย <laughs> มื้อนี้ได้กินบักข้อแล้วค่ะผู้ใดอันผู้ใดอันบ้านที่ว่าบักข้อหวานนี่คุณครูบินกับมื้อนี้ก็ได้กินอยู่นะคะ <laughs> ซื้อดีนะคะอ่าส่งส่งคลิปยาวมือละคลิปเองค่ะปกติจะทำคลิปสั้นนะคะทำคลิปสั้นบ่อยมากนะคะทำคลิปสั้นนี่จะทำอ่าพี่กิ่งก็สวัสดีกับคุณอาลีนะคะทักทายกับพี่อาลีนะคะดูสักข่อยเพื่อนเพื่อนก็ยังซ้ำเก่าเมียขออภัยเด้อค่ะโทรศัพท์คุณครูบินตกแต่ก็มานะจ๊ะนะจ๊ะใช่แล้วค่ะนะคะน้องเกดก็น้องหมวยสวัสดีค่ะนะคะอ่าน้องหมวยสวัสดีค่ะนะคะน้องเกดพี่ไลล่าพาเที่ยวนะคะพี่ไลล่าก็ก็อยู่ในห้องนะคะน่าสิไปออกกำลังกายค่ะน่าสิไปออกกำลังกายไปเฉิดฉายนะคะออกกำลังกายจังไดบูนะมื้อนี้ก็ฟังเรื่องนึงเนาะเป็นประโยชน์อยู่เด้ค่ะอันมักฟังพี่สายบอกว่าพี่บ่าวชัยบูมก็มานั่งจมแบะแบะอยู่นั่นคือกันโอ้ติค่ะโอ้พี่บ่าวขึ้นไล่ติห้วย คือเก่าค่ะ ยังรอนะคะ ยังรอการตั้งค่าคือเก่านะคะ อยู่ในช่วงรอการตั้งค่านะคะ ก็บ่ฮู้ว่ายามใดเพิ่นสิปลดล็อกดอกค่ะ นะคะเฮาหลายๆเฮือนก็ทำกับข้าวนะคะ ของคุณครูบินบ่เฮ็ด <laughs> มื้อนี้บ่เฮ็ดเลยค่ะนะคะ อันเมื่อยค่ะเมื่อยนะคะ พอดีเพิ่นมาเกี่ยวให้นะคะเพิ่นมาเกี่ยวให้นะคะ เข้าเวรดึกเอื้อยโอ้ติค่ะ อันไอทิศนี่เฮ็ดงานอยู่ในอัน <laughs> ก็ต้องเข้าใจนะคะว่าอันโดยโดยอาชีพนะคะ โดยอาชีพนะคะ อันลางเที่ยก็เปิดทิ้งไว้นะคะ ฝากกอดด้วยนะคะตอนอ่าของคุณดอนนะคะ พี่บ่าวชัยภูมินะคะ สวัสดีค่ะ คุณรัตดาวันนะคะอ่า <laughs> เจ้าไปกอดจังไหนเจ้าคือบ่ได้มาเจ้าคนเถอะเนาะได้นั่งหัวเราะเราอยู่นะคะ ก็บ่ฮู้คือกันนะจักเขากอดจังได๋หมู่บ่นะ เจอแบบว่าเป็นเป็นการแจ้งเตือนเป็นสีเหลืองเนี่ยคือเฮาก็ อาจสิเสียความรู้สึกในจักหน่อยในการที่สิลบนะคะก็ลองนะคะ เข้ามานะคะ นะคะ สวัสดีค่ะนะคะน้องเกดคนสวยนะคะอ่าเอ้ยหนิงก็ป้าอ้านนะคะ อร่อยจ้านะคะ อร่อยอร่อยนะคะอ่าน้องเกดโมงเต็มวันนี้นะคะอ่าครบหนึ่งชั่วโมงพอดีค่ะนะคะอ่าเดินทางปลอดภัยนะคะนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูบินขออนุญาตอ่าบ่กวนพี่ๆเพื่อนๆนะคะอ่าน้องซี่ห้องหาห้องนะคะ แล้วก็พอถึงสามทุ่มคุณครูบินงดเลยค่ะ <laughs> แต่ว่ามือมือคืนจะได้ค่ะว่าพอสิเขาไปเช็คไปไปเจอห้องละค่ะนะคะ ถ้าสิกูพอสามชั่วโมงบ่ได้หรอกค่ะ <laughs> พี่ไลล่าก็สวัสดีกับพี่กิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ทินก็สวัสดีกับพี่เล พี่ไลล่าก็มาแล้วค่ะเดี๋ยวเพิ่นไปเฉิดฉายอยู่นะคะเพิ่นไปเฉิดฉายอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็มา <laughs> ก็ไอ้ตุ่นคนโก้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ไอ้ตุ่นก็สวัสดีกับคุณไพลิน พี่กิ่งก็สวัสดีกับเอื้อยหนิงนะคะ อันนี้นะคะอ่าส่งส่งคลิปยาวมือละคลิปเองค่ะ ปกติจะทำคลิปสั้นนะคะทำคลิปสั้นบ่อยมากนะคะทำคลิปสั้นนี่จะทำเป็นอย่างนี้มือนี้ได้มือละงานค่ะนะคะ แต่ก่อนได้หลายงานเดี๋ยวนี้ได้มือละงานนะคะ ไอ้ตุ่นก็อ่าเอื้อยหนิงนะคะ สวัสดีครับเอื้อยดำนะคะ อ่าพี่ดอนก็ยายดำสวัสดีครับนะคะ
คอมล่ะ
คอมอยู่ในรถครับโอ้แม่ตกได้อีหยังอีกเนาะ แล้วก็มีเหรียญ เหรียญทองแดงเป็นนักมวยบ่บ่มั่นใจนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะครับนะเมคืออาบเร็วแท้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอำนวยร่มจันทร์นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่มาห้องไลฟ์นะคะ อ่าสวัสดีค่ะพี่ฟาร์มหน้าบ้านนะคะ อ่าพี่กิ้งของพี่กิ้งกับของใหญ่ค่ะของใหญ่แล้วจะมืออยู่นะคะนึกว่าแต่พี่อาลีบ่อยู่ค่ะหรือว่าพี่อาลีไปเฉิดฉายแล้วกลับมาใหม่ <laughs> คุณครูบินก็เห็นแบบนั้นเด้อค่ะนะคะช่วงเย็นบ่ดีคุณครูบินเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่นะคะเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ โปรไฟล์เก่านี่ใส่โดนเลยเด้อค่ะสี่ปีห้าปีแล้วนะคะสวัสดีค่ะป้าอันนะคะป้าอันนะคะสวัสดีค่ะคุณครูบิน ส่วนส่วนคุณสีใดมาหอดขนาดนี้เนาะค่ะ นะคะน้องหมวยมาแล้วอ่าอ่าเครื่องเครื่องใหญ่นะคะแล้วก็จะมีเปิดเครื่องเล็กเครื่องเล็กก็คือโทรศัพท์ธรรมดาค่ะนะคะจะเปิดอยู่สามเครื่องทิศพันธ์นะคะเพิ่น อ่าบ่ฮู้ว่าไปยังเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นกำลังเตรียมตัวไปอยู่เว้นค่ะแต่งตัวนะคะจวดเลยค่ะนะคะอาบน้ำสักคนรักคนที่รักจุ๊บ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 นะคะ อ่าน้องหมวยก็พี่อาลีสวัสดีค่ะนะคะทักทายกับพี่อาลีนะคะ พี่อาลีก็น้องเกบินอันงามงามค่ะ <laughs> ลอยเพิ่นมาเกี่ยวหญ้าออกให้นะคะก็คือว่าคนที่เลี้ยง คนที่เพิ่นเลี้ยง ส่วนส่วนเพิ่นสิได้มาฮอดขนาดนี้เนาะค่ะ นะคะน้องหมวยมาแล้วอ่า ยายหนุ่ยก็คุณไพลินนะคะสวัสดีค่ะนะคะทักทายกับพี่ไพลินนะคะ ช่วงนี้กะ กะไล่สดช่วงเช้าช่วงแลงเนาะค่ะพานะคะ อ่าพี่อาลีก็สวัสดีกับไอ้ตุ่นไอ้ตุ่นนะคะคนโก้นะคะไอ้ไอ้ตุ่นนะคะไอ้ตุ่นคนโก้นะคะอ่าเอ้ยนี่ ค่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อ่าน้องก็คือรออนุมัติไลฟ์สดก็คือรออนุมัติรอพี่ เอ ไอ รอพี่มาร์กนะคะรอพี่มาร์กเป็น เพิ่นให้โอกาสทำงาน เอา มื้อใดกับเพิ่นไปเบิ่งแต่เพิ่นร้องเพลงนะคะใส่ไม้ใหญ่นั่นแหละนะคะอิจฉานะคะคนได้ร้องเพลง อ่าพี่เพลิน <laughs> พี่นอนก็สวัสดีกับคุณหญิงนะคะสวัสดีกับพี่ไลล่าพาเที่ยวนะคะ อัน พฤหัสเสาร์อาทิตย์ค่ะช่วงเช้าหกโมง จันทร์ถึงศุกร์ตอนหกโมงเย็น อ๋อติค่ะคุณครูบินหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่ง ให้เครดิตเพิ่นนำบ่บ่บ่ต้องเอาของเพิ่นมาเบิดนะคะ อ่ารีมิกของเพิ่นนะคะก็คือไม่ต้องรีมิกเต็มจอเนาะอ่าอย่างคุณพี่รัตดาวันนี่ก็ก็น่าจะอายุไม่ค่อยเยอะนะคะอ่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นเพื่อๆอาจจะเป็นน้องคุณครูบินพุ่นละนะคะค่ะช่วงนี้บ่เห็นจ้าเทื่อนะคะน่าสิผ่านแล้วนะคะอนุมัติอนุมัติแล้วเนาะค่ะนะคะคุณครูบินก็ยังรอเหมือนเดิมนะคะเอ็งลูกกรุงลูกทุ่งไปสิละนะคะ หมอลำก็เลยไปลองเจียกอดบ่าวแอดค่ะนะคะพี่กิ่งพี่กิ่งยังอยู่นะคะพี่กิ่งทำกับข้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็ได้เวลานะคะไลฟ์สดของคุณครูส่งกำลังใจค่ะนะคะ น้องหมวยไปออกกำลังกายทางไหนอู้เพิ่นเห็นเห็นคลิปเพิ่นอยู่นะคะ แต่ว่าท่านนี่มิน <laughs> เพิ่นไปอั่นยิ้มใส่ผู้บ่าวทางไหนเขาก็เรียนไปเรียนมาอยู่นี่แหละค่ะพี่ไลล่ามื้อนี้ขึ้นซ่าค่ะ ขึ้นซ่าก็ประมาณสองนาทีค่าแต่รับเป่าเอื้อยหนิงค่ะมาที่นี่มามึงเวลา <laughs> วันนี้ไปตลาด พอดีอั่นชาร์จไปน้ำนะคะนะคะรอจะเข้าสองเดือนกว่าแล้วฝนบ่ตกเด้อค่ะบัวใหญ่เดี๋ยวนี้ฝนบ่ตกเขาก็เริ่มแห้งแล้วค่ะเริ่มแห้งแล้วนะคะแต่แต่ว่าหญ้าอยู่บ้านคุณครูบินให้เกียรติเอิ้นพี่เบิร์ดค่ะ <laughs> ที่เราเรียกพี่เนี่ยบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเพิ่นมึงเพิ่นว่าเป็นอายุหลายบ่แม่นเด้อค่ะเมื่อวานในเมนูนี่ล่ะค่ะเมื่อวานในเมนูนี่อ่ามื้อมื้อมื้อกี้ก็ยังบ่หายเมื่อยอยู่พะนะแม่นบ่ค่ะเอ้ยนี่สิเมื่อยเอาค่ะพี่บ่าวช่วงนี้เราเราสิขึ้นอยู่ค่ะเราสิขึ้นเป็นถ้าเกิดว่าบ้านเราบ้านบ้านเรามื้อใดมีนิดน่ะเก็บร้านพึ่งกลับละค่ะนะคะถ้าสิก็พอสามชั่วโมงบ่ได้หรอกค่ะ <laughs> พี่ไลล่าก็สวัสดีกับพี่กิ่งนะคะสวัสดีค่ะพี่ทินก็สวัสดีกับพี่เลยเป็นกำลังใจทุกคนนะคะเป็นกำลังเอ้ยหนิงผ่านยังค่ะเอ้ยหนิงของเพจเอ้ยหนิงผ่านยังแต่รู้ว่าของพี่พิมพาผ่านแล้วเนาะนะคะเหลือแต่เพจ บาย